โอ้ยเลือดสแมนแตนเลยเบิ่งห้องนอนยายชมพู มื้อแลงบ่มีหม่องนอน มื้อแลงสิพากันนอนโซฟาเอาเพิ่นน่ะ ห้องนอนยายชมพู เฮ็ดใหม่ เลือดสแมนแตนเลยทาสีทาสี ทาสีใหม่เห็นบ่ มันนี่ก็เป็นหม่องอันไว้เสื้อผ้าพ่อใหญ่ นี่ เอาไว้เสื้อผ้า มองเห็นบ่อุ้ยอุ้ยโอ้เขาไปจับสี โอ้เขามาจับเห็นบ่ ลืมขอลืมขี้ขอลืม โอ้เขามาจับเสยเลย หมู่ตู้ใส่เสื้อผ้า มาทางนี้คือกันนี่ตู้ใส่เสื้อผ้า ตู้ใส่เสื้อผ้าพ่อใหญ่ดอกนี่ของพ่อใหญ่โดยเฉพาะ เลยเหมือนกันเลย ห้องน้ำยังพูดใส่หน้ากากเลย โอ้ไม่จ้ะโอ้เขาว่าได้เขาว่าได้นี่เป็นป้องน้อยๆเขาว่าได้ เดี๋ยวมันที่ถือเสีย เลือดจะเหมือนกันเลย นี่ก็เฮ็ดทาสีใหม่ เห็นบ่ สีเก้าปกจะมันจะเป็นสีเหลืองๆเห็นบ่ วันนี้สีเทาเป็นสีแบบนี้เป็นสีเทาๆ มันต้องแล้วอยู่มืออื่นเพิ่นก็สิเฮ็ดแล้วบ่บุนี่ สิพากันนอนโซฟาพุ่นน่ะ อันนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้ายายชมพู่ดอกเห็นบ่เก็บเสื้อผ้าออกหมดเลยเห็นบ่ ตู้เสื้อผ้ายายชมพู่ มันสิมีเป็น เห็นบ่ เห็นยายชมพู่บ่ เห็นยายชมพู่บ่ใส่หน้ากากมันเหม็นสีเหม็นสีก็เลยใส่หน้ากากเอา ตู้เสื้อผ้ายายชมพู่ ออกมาทางนี้ นี่ <laughs> นี่ผู้คุ้มมันเถอะ <laughs> คนเสื้อผ้าเมื่อเราผลิตท่าไง ผลิตท่าสี เหม็นสี เหม็นสีแห้งต้องใส่หน้ากากใส่หน้ากากมัดมือเลยอยู่ในบ้านก็จะของก็ได้นะถ้าบ่ใส่ไปได้เหม็นสีเหม็นสิเป็นลมเลย แล้วสิแม่นกันคือเก่าล่ะ